ถึงแม้จะมีข่าวดราม่าต่างๆมากมายเข้ามาถาโถมนักมวยที่ขึ้นชื่อว่าระดับตำนานคนนี้ก็คงจะเป็นเรื่องที่น่าตกใจมากๆครับ แต่ถึงอย่างไรสมรักษ์คำสิงห์ก็เคยสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติมามากมายจริงๆครับ เขาผู้นี้มีฝีไม้ลายมือการชกมวยที่ไม่ธรรมดา ไม่ว่าจะชกที่ไหนก็ต่างได้รับคำชมเสมอนะครับ ว่าสมรักษ์นั้นเป็นมวยที่แปลกและชกด้วยยากมากๆ หลายคนถ้าหากขึ้นไปแล้วไม่แน่จริงก็ไม่มีทางเลยที่จะสู้สมรักษ์คำสิงห์ได้แน่นอน แต่ทุกวันนี้ถึงแม้เวลาจะเปลี่ยนไปแล้ว สมรักษ์ก็มีลูกศิษย์ลูกหาที่โด่งดังมากมาย กับฝีไม้ลายมือกับการสอนมวยของเขานั้นก็ยังคงอยู่กับนักมวยชื่อดังหลายคนนะครับ ส่วนเรื่องปัญหาในครอบครัว FC ทั่วประเทศก็อยากให้กลับมาเข้าใจกัน และคุยกันดีๆ เชื่อว่าทุกคนจะหันมาคุยกัน และแฟนๆทั้งประเทศก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวสมรักษ์ครับ